Snoop Dogg และ Doctor Dre เตรียมปล่อยอัลบั้มใหม่ Missionary สองตำนานฮิปฮอปประกาศกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งครับสำหรับ Snoop Dogg และ Doctor Dre ได้ประกาศวันวางจำหน่ายอัลบั้มใหม่ของพวกเขาที่มีชื่อว่า Missionary อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยก่อนหน้านี้ Doctor Dre เองมีความตั้งใจจะวางจำหน่ายอัลบั้มในเดือนพฤศจิกายนครับ แต่สุดท้ายก็ได้วันปล่อยออกมาเป็นวันที่ สิบสาม ธันวาคมครับ โดยจะวางจำหน่ายผ่านค่ายเพลง Death Row Records ซึ่ง Snoop Dogg ซื้อกิจการไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับ โดยอัลบั้มนี้ถือเป็นภาคต่อของอัลบั้ม Doggy Style ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม Doctor Dre เปิดเผยว่า Sting จะมาร่วมงานในอัลบั้มนี้ด้วยครับ และยังมีศิลปินอีกหลาย ๆ คนที่เขายังไม่ได้ระบุชื่อ แต่ว่ากันว่าจะมีทั้ง Eminem ห้าสิบ Cent Sting และ Tom Petty ที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปครับ Doctor Dre ยังเปิดเผยว่าตัวเขาเองจะร้องเพลงเพียงแค่เพลงเดียวในอัลบั้มครับ โดยจะเน้นไปในการทำหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์เป็นหลักครับ และอธิบายว่า Missionary จะแตกต่างจาก Doggy Style เพราะเนื้อเพลงและดนตรีมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นครับ และเขารู้สึกว่านี่จะเป็นหนึ่งในผลงานที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาเลยทีเดียวครับ Doctor Dre ยังพูดถึงมิตรภาพของเขากับ Snoop Dogg นะครับที่มีมากกว่าแค่การทำเพลงในสตูดิโอครับ และยังชื่นชม Snoop ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ตัวจริง เป็นดาวเด่นเวลาออกโชว์ ขณะที่ตัวของ Doctor Dre เองบอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเพียงตัวเสริมเวลาอยู่บนเวที แต่ถ้าอยู่ในสตูดิโอแล้วก็ Doctor Dre ขอเป็นผู้นำตัวจริงครับ ซึ่งซิงเกิลแรกที่มีชื่อว่า Gorgeous นะครับยังได้เจเน่ไอโกะมาร่วมร้องด้วยครับ และปล่อยออกมาผ่านทาง Death Row Aftermath และ Interscope ครับ โดยเพลงนี้ Doctor Dre ดูแลการผลิตเอง และเป็นการหวนกลับคืนสู่รากเหง้า West Coast ของ Snoop Dogg แบบแท้ๆครับ โดยผสมผสานเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ของไอโกะทำให้เพลงดังกล่าวมีความราบรื่น และสะท้อนถึงอารมณ์ครับ
I'm that motherfucker that you gotta see.
เพลงนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ซิงเกิลใหม่นะครับ แต่มันยังแสดงการประสานความร่วมมือกันระหว่าง Snoop Dogg และ Doctor Dre ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ทศวรรษ เก้าสิบ ครับ และได้สร้างประวัติศาสตร์ในวงการฮิปฮอปด้วย ตั้งแต่การทำเพลงธีมสำหรับภาพยนตร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เรื่อง Deep Cover ด้วยกันครับ จนไปถึงอัลบั้ม The Chronic ของ Doctor Dre ซึ่งมีเสียงของ Snoop Dogg ปรากฏอยู่ครับ และทำงานร่วมกันมาจนถึงจุดสูงสุดด้วยอัลบั้มที่มีชื่อว่า Doggy Style ที่ขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งของ Billboard สองร้อย และทำให้ Snoop Dogg กลายเป็นศิลปินฮิปฮอปชั้นนำครับ ถือว่าเป็นงานที่ส่งอิทธิพลอย่างมากนะครับต่อฮิปฮอปฝั่ง West Coast ครับ และการกลับมาร่วมงานกันครั้งนี้ มันจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่จริงๆสำหรับวงการเพลงครับ